ดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงทั่วไปของชาวราศีสิงห์ค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคม ถึง 22 สิงหาคมนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2562 นะคะ ชาวราศีสิงห์เปิดไพ่มานี่ว้าวมาก เพราะว่าคุณมีไพ่ Major Arcana ถึง 1 2 3 4 5 6 7 7 ใบอะเพราะฉะนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีเหตุการณ์อะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณแน่ๆค่ะ ประจำเดือนเมษายนนี้เนาะ ว้าว ดีมากเลย สำหรับปูว่าดีนะ เพราะว่าไพ่ Major Arcana มันเป็นไพ่ที่มีอิทธิพลที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับเรานะคะ คุณได้ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาถึง3ใบเนาะ ปูมีความรู้สึกว่าในเดือนเมษายนเนี่ยมันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ แล้วมันเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันด้วยนะคะ ได้ The Tower เข้ามา ไม่ว่าในอดีตของคุณจะดีหรือร้ายยังไงเนี่ย มันจะมีการพังจบลงไปนะคะ แล้วมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น คุณจะสัมผัสได้เลยว่าชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ย้ำมากในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง และปูมองว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วย และหลายคนอาจจะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องของการงานก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขึ้นเงินเดือนเนาะ หรือว่าการที่เรามีโอกาสใหม่ๆในเงินในหน้าที่การงานนะคะ แล้วมันจะทำให้ความสำเร็จในหน้าที่ของการงานคุณอ่ะมันเติบโตขึ้นแล้วเขาเรียกว่าเจริญเติบโตในหน้าที่ใช่ไหมคะ ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์การย้ายบ้าน มีเกณฑ์การเปลี่ยนรถนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์การที่อาจจะมีการย้ายที่ทำงานเกิดขึ้นด้วยถ้าก็ได้ถ้าคุณอยากย้าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้อง คุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยนะ เพราะว่าการได้ไพ่ Judgment หัวกลับอะปูยังมองว่าคุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดกับคุณ แต่ว่ามันก็เหมือนยังคุณยังกลัวยังแบบ ปล่อยไปเอื่อยๆเฉยๆปล่อยไปแล้วก็อดทนทนจำยอมอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แต่ว่าในตัวคุณอ่ะคุณเริ่มรู้สึกแล้วแหละว่าสถานการณ์ตอนนี้มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไพ่เงินไม่ออกนะ ไพ่เหรียญไม่ออก แต่ปูมีความรู้สึกคุณมีความมั่นคงค่ะ คุณมีความมั่นคงเกิดขึ้น อาจจะมีเกณฑ์การที่ได้โชคได้ลาภนะคะ ได้อะไรมาแบบ ทำให้คุณการเงิน คือได้ Wheel of Fortune ขึ้นมา ปูมองว่ามันจะมีโชคมีลาภเข้ามาแล้วทำให้คุณ หมุนไปได้ ไม่ติดขัดไม่ลำบากค่ะ มีเกณฑ์การซื้อของแพงให้ตัวเองด้วยเนาะ แล้วก็การได้เดอะสตาร์เข้ามาในเดือนนี้มันต่อให้คุณรู้สึกอึดอัดใจแค่ไหนเนี่ย มันก็จะทำให้คุณผ่านไปได้นะคะ ไพ่ที่มีปัญหาคือไพ่ Empress หัวกลับกับ Judgment หัวกลับ มันจะเป็นลักษณะของการที่ว่าคุณอาจจะรู้จัก ขอโทษค่ะ ถ้าคุณทำงานในบริษัทเนี่ย ผู้หญิงที่มีลักษณะของความเป็นเจ๊ความเป็นแม่ อาจจะเป็นเจ้านายคุณ หัวหน้าแผนก หรือผู้หญิงที่มีอิทธิพล ดูค่อนข้างมีอิทธิพลเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบเกรี้ยวกราด จู้จี้จุกจิก ชวนคุณทะเลาะหรือทำให้คุณอึดอัด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอแค่คุณปรับสมดุลจิตใจอะค่ะ คุณก็จะผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ หลายๆคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานใหม่นะคะ อาจจะได้ ร่วมหุ้นกันกับเพื่อนสนิทกับแฟนก็ได้นะคะ ในการทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำเนาะ ทำอะไรมันทำให้คุณมีความสุข ทางใจนะคะ เกิดขึ้น ธุรกิจเกี่ยวกับเด็กดีค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้ระวัง อย่างที่ปูบอกแหละขอโทษค่ะ อย่างที่ปูบอกแหละว่ามันมีคนคอยจับผิดคุณอยู่ชวนคุณทะเลาะอยู่เป็นผู้หญิงลักษณะเจ๊เนี่ยอยากให้คุณสงบปากสงบคำนะ อย่าไปทะเลาะกับเขา ยิ่งถ้าคุณเงียบปากได้เท่าไหร่เนี่ย คุณจะได้เปรียบมากนะคะ ในที่ทำงาน คุณจะได้เปรียบมากเท่านั้น แล้วก็แบบ ใครๆก็จะเข้าข้างคุณเห็นใจคุณนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินดีนะคะ การเงินดีแหละ คือต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีเงินยังไงเนี่ยคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่ามันจะมีเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามาทำให้คุณหมุนผ่านไปได้นะคะ การลงทุนดีค่ะ ยิ่งเป็นการลงทุนเกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับ ธุรกิจเครื่องดื่ม ดีค่ะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางไกลเนาะเกิดขึ้น หรือหลายๆคนในเดือนนี้ก็อาจจะหันหน้าเข้าทางธรรมก็ได้ มันก็จะทำให้คุณสงบจิตใจเกิดขึ้นนะคะ คือในเดือนนี้ปูมองว่าสำหรับชาวราศีสิงห์เป็นเดือนที่ดี ดีมากๆเลย เพียงแต่ว่าเราจะต้อง อย่าวิ่งตามอารมณ์ของคนรอบข้างนะคะ แล้วก็อย่าไปกลัว อย่าไปคิดมากอะไรมากเกินไปนะคะ มันก็จะผ่านไปได้ ได้2ถ้วยเข้ามา ได้ไพ่2ถ้วยกับเดอะสตาร์เข้ามาเนี่ย ปูมีความรู้สึกลึกๆเลยว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็จะมีความสุขแหละ ก็จะมีความสบายใจ ปื้อก็เป็นเดือนที่ชิลอีกเดือนนึง แต่ว่าการได้ The Lover เข้ามา ในหัวกลับ The Lover หัวกลับเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าคุณก็ยังแบบ เหมือนกลัวไปก่อน เหมือนลังเล เหมือนกลัว เหมือนแบบ อึดอัดใจไปก่อน แล้วบทสรุปได้ไพ่8ดาบ นี่คือเป็นลักษณะของการกลัว เป็นสภาวะภายในจิตใจเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่แบบเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นก็อยากให้แบบ ไม่ต้องกลัวหรอก ยังไงซะโชคก็เข้าข้างเราอยู่แล้วเนาะ เพียงแต่ว่าเราอย่าไปวิ่งตามอารมณ์ของคนรอบข้าง เขาบ่นมา เขาจับผิดมา เขาหาเรื่องมา เราก็แค่อยู่นิ่งๆ เดินหนีไปก็พอนะคะ ยิ่งเรานิ่งเท่าไหร่อ่ะ ในเรื่องของการงาน หรือเรื่องของคนรอบข้าง ยิ่งเรานิ่งเท่าไหร่อ่ะ มันก็จะยิ่งเกิดผลดีกับเรามากขึ้นเท่านั้นนะคะ ไพ่ Angels นะคะ ได้ไพ่ Give Your Relationship a Chance นะคะ ให้โอกาสความรักอีกครั้งหนึ่ง ได้ Engagement นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Heart to Heart Conversation ค่ะ สำหรับเรื่องของความรักนั้น หลายๆคนอะ ปูมองว่าทะเลาะกับแฟนนะ มีเกณฑ์การทะเลาะกับแฟนค่ะ มีเรื่องของการมีรักเผื่อเลือกเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีการทะเลาะกับแฟน มันเลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบ อึดอัดใจก็ได้ ทีนี้ไพ่อยากให้คุณ ให้โอกาสความรักอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้เนาะ ได้ไพ่ engagement เข้ามา มันก็หมายถึงการที่มีการ commitment ความรักให้มันเป็น รูปธรรมมากขึ้น มีความชัดเจนมากขึ้น แต่ปูมีความรู้สึกว่า ต่อให้คุณอยากชัดเจนแค่ไหนอะลึกๆคุณก็ยังมีการเลือกไม่ได้นะคะ แล้วก็การกลัว การผูกมัดก็ได้ หรือการกลัวว่าเขาไม่จริงใจก็ได้เกิดขึ้น มันจะยังมีเรื่องของความกลัวภายในจิตใจลึกๆเกิดขึ้นอยู่นะคะ และหลายคนอาจจะได้แยกกันอยู่กับแฟน หรือการห่างเหินกันไป แต่ว่าอีกไม่นานก็จะมีเกณฑ์การกลับมานะคะ ทั้ง6ถ้วยกับ2ถ้วยเข้ามาก็จะมีการหันหน้าเข้าหาการปรับความเข้าใจกันนะคะ คนรักเก่ากลับมาแน่นอนค่ะในเดือนนี้ ไพ่Temperance นะคะ บอกมาแล้ว Wheel of Fortune ก็วนกลับมา 6ถ้วย 2ถ้วย นี่คือการกลับมาแน่นอน แต่การกลับมาแล้วเนี่ย มันต้องมีการเปิดอกเปิดใจคุยกันถึงปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันจะพยายาม แล้วมันก็จะ ประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นไปได้ แต่เหมือนคุณยังปิดใจอยู่นะคะ ชาวราศีสิงห์มีการปิดใจมากๆ คุณยังกลัวหรอ ยังกลัว ยังเข็ดขยาด หรือว่า อาจจะยังรู้สึกไม่ไว้ใจเขาก็ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ก็บอกว่าถ้าเขากลับมาก็อยากให้โอกาสเขาเนาะ แล้วมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันจริงจังมากขึ้นนะคะ ใช่ เขากลับมา 6ถ้วยกับ2ถ้วย Temperance Wheel of Fortune ยังไงเขาก็กลับมาค่ะ แต่พอกลับมาปุ๊บเนี่ย ปูไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวเราหรือเปล่า ถ้าเราเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่ปิดกั้นเขา แต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นตัวแฟนก็ได้ที่เขายังไม่เชื่อใจคุณ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัด แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปดีในความสัมพันธ์นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะที่คลิปความรักเนาะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ อ๋อขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะขอจบแบบทุกคลิปก็คือว่าคลิปนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะแล้วก็อาจจะตรงกับคุณก็ได้หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เพราะฉะนั้นอยากให้ดูด้วยความสบายใจนะคะอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรหรือเอาไปตัดสินใครนะคะก็ ถ้ายังไงดูดวงเป็นการส่วนตัวมันก็จะดีกว่านะคะส่วนคนที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์มาที่ poochiona ได้ค่ะยินดีรับทุกสายค่ะก็เดี๋ยวเจอกันที่คลิปถัดไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ